อัพจาก
<laughs>
อัพเอาจากความสำเร็จของซีรีส์ Step by Step อ่ะ
ครับ
เราจะมีการต่อยอดอะไรยังไงบ้างอัพ
เนี่ยแหละครับ ใกล้แล้วนะครับ fan meet นะครับ
เออ
เป็นมาในธีม outing นะครับสำหรับ Step by Step Fan Meeting นะครับผมก็สามารถไปร่วม
อ่าฮะ อ่าฮะ
outing กันได้นะครับวันที่
อ่าฮะ
18 พฤศจิกายนนี้นะครับ
อืม
ก็ขอฝากด้วยนะครับ เปิดขายบัตรวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคน ขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะฮะ
นี่
เชิญชวนทุกคนมา
ด้วย
outing ไปด้วยกันนะครับ
ทำไมเราเลือกทีมเป็น outing สำหรับงานแฟนมีตของ Step by Step
ก็ด้วยความที่บอกว่าstep by step มันเป็นเรื่องของแบบว่าการทำงานในออฟฟิศเนาะการแบบว่า
เอ๊ะ เออไป outing กัน
เราก็เลยอยากจะเอ้ยหรือว่าเรารวบรวมคนในออฟฟิศไป
ที่ เออ
outing กันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบว่าสนุกสนาน
อ่า ทีมงานก็จะเป็นลักษณะการไป outing ของกลุ่มเพื่อนๆอะไรอย่างนี้เลยเหมือนทุก
ใช่ครับแต่ว่าโครงสร้างจะเป็นยังไงอันนี้ต้องขออุบไว้ก่อนเพราะว่า
อ่า
พวกเราคิดกันมานานครับผมเราขอให้มันเป็นเซอร์ไพรส์ก่อน
งั้นแสดงคนที่แบบอยากไปร่วมงานนี้ก็ต้องเตรียมตัวไปเลยสำหรับการไป outing
เตรียมตัวได้เลยครับผมก็ไป outing นี่แล้วแต่คนเลยนะว่าอยากไปทำอะไรบ้างบางคนก็อยากไปสนุกกับเพื่อนบางคนอยากไปหาของกินอร่อยๆบางคนอยากไปเปลี่ยนที่นอนเฉยๆหรืออะไรอย่างงี้
อืม อือฮึ อืม เพื่อน อ่า
มีหมดได้หมดรองรับหมดครับผม
เฮ้ยเสร็จแล้ว อืมมันจะมีความพิเศษอะไรไหมฮะสำหรับ แฟนมีตครั้งนี้
อ่ะคือถ้าถามว่า พิเศษมันก็พิเศษมันก็มีอะไรพิเศษอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าอาจจะต้องขออุบไว้ก่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ครับผม
มีการเตรียมพร้อมไปกี่ขนาดไหนแล้วสำหรับ
ก็เตรียมพร้อมอยู่ครับ ถ้าเมื่อกลางวันผมบอกว่า 51.75%
อ่าแล้วนี่60แล้ว
งั้นตอนนี้ 51.76% แล้วกัน
เพิ่มอยู่
เมื่อตอนกลางวันพูดไปแล้วครับ
อย่างพอพี่
จริงๆเอายิ้มก่อนก็ได้
อ่ะพี่หนุ่มก่อนเลย อ่ะได้ได้เลยค่ะอย่างพอพี่อัพเดบิวต์การทำแบบผู้จัดสำเร็จอะไรอย่างงี้มันดีใจขึ้นไหมคะหรือว่ามีโปรเจกต์ต่อไปเลยอ่ะ
คือส่วนตัวก็ดีใจครับ ดีใจที่ ถ้าย้อนกลับไปเนาะ
เออ
day one ก่อนที่เราจะเริ่มแบบก้าวเข้ามาลองทำหรืออะไรเงี้ยก็บอกว่าเคยพูดไว้ว่าเอออยากจะทำให้ดี ถ้าไม่ดีจริง
อืม
ๆ ก็ไม่อยากจะปล่อยผ่านจริง ๆอะไรเงี้ยใช้เวลานานมาก
อืม
ใช้เวลาแบบ ใช้เวลาไปเยอะมากจริงๆการลงทุนเรื่องของเวลาก็ค่อนข้างเยอะมากแล้วก็
อืม
ลงทุนเรื่องอื่นๆอีกเยอะมากแล้วก็
อืม
พอเราได้ partner ที่ดีเนาะอย่างดีฮับเฮาส์อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเรามี ความคิดที่ตรงกัน ก็คือถ้ามันยังไม่ดีจริง ๆ ก็จะไม่ปล่อยผ่านแล้วสุดท้ายมันก็ ออกมาเป็น ค่อยๆรัก step by step อย่างที่ทุกคนอาจจะได้ดูกันนะครับ ก็ พูดจริงๆว่านอกจากคำว่าดีใจแล้วมัน ส่วนตัวมันคือมันเหมือนมันภูมิใจ
Fulfill มาก
fulfill แบบว่าดีใจแล้วก็ดีใจที่ได้ที่ ซีรีส์เรื่องนี้ได้ส่งผ่านความสุขไปให้คนดูหลายๆคน
แสดงว่าเราก็ ภูมิใจกับมันมากแสดงว่าเรามั่นใจในการทำงานชิ้นต่อไปมากขึ้นเรื่อย
มั่นใจไหมความจริงแล้ว ระหว่างทางอย่างที่ได้พูดไปบนเวทีด้วยว่ามันก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะเหมือนกัน ก็ เจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆ ที่ทำให้เราได้แก้ปัญหาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าถ้าต่อไป มีโปรเจกต์หน้าที่จะทำ มันก็จะมีปัญหาใหม่ๆที่เข้ามาแล้วเราก็จะเรียนรู้จากมันไปเรื่อยๆก็เชื่อว่า เราทำไปแค่เรื่องเดียวเอง ยังมีข้างหน้าอีกเยอะแยะมากมายให้เราได้ทดลองได้ลองเจอได้ล้มล้มใหม่ลุกใหม่แต่ว่าก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด
อืม แต่จากความสำเร็จของมันไม่ทำให้อัพแบบว่าเอ้ย เอาหลักเรา proud มากขึ้นเราภูมิมั่นใจมากขึ้นในการที่จะก้าวเดินแบบอย่างมั่นคงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แค่เรื่องเดียวนะ หมาย <laughs> ถึงว่ามันก็แบบว่าถามว่า มั่นใจมากขึ้นไหมก็มีความมั่นใจในส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ต้องเปิดรับว่าใน เขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่า สิ่งที่จะเข้ามาในอนาคตด้วยว่าไม่ว่าจะดีหรือร้ายที่เราจะต้องเจอก็เตรียมพร้อมแล้วกันเรียกได้ว่าคิดว่าจะเตรียมพร้อมไปเรื่อยๆเพื่อรอ โอกาสที่ดีในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆด้วย
ยังไม่คิดว่าจะเริ่มต้นตอนนี้เลยอัพคือว่าต่อยอดอืม
ความจริงก็มีอยู่ครับผมมีอยู่มี plan อยู่ครับผมในปีหน้า
มันกดดันไหมให้ในผลงานต่อๆไปของเรามีรู้สึกว่า
อืม เออหลังจาก
กดดัน
เรากดดันไหม
จากความสำเร็จ
ครับกดดันกดดัน กดดันแต่ว่า มันก็กดดันอะ <laughs> ก็กดดันจริงๆแหละ
อืม
ก็ ทำอะไรไม่ได้เนาะ
เออ
มันก็ต้องกดดันอย่างนี้แหละถึงจะ
นะ
ดันตัวเองให้ก้าวต่อไปก้าวไปข้างหน้าต่อไป
พุช
อย่างงานเยอะขนาดนี้มันมีเวลาพักผ่อนอะไรอย่างนี้ไหมแบบ
เออมีครับมีครับช่วงนี้ดีใจครับได้ออกกลับมาออกกำลังกายครับ <laughs> ได้ออกกำลังกาย
อ๋อ ห่างไปกี่เดือนคะ
แต่ผลงานซีรีส์ของเราที่เล่นกับที่อื่นก็กำลังจะออกมา on ออกมาเหมือนกันใช่ไหมอัพมีเรื่อง
มีครับมีด้วยครับผมก็มีสตาร์ทอัพครับผม
สตาร์ทอัพใช่
มีสตาร์ทอัพ StartUp Thailand
ตอนนี้ทับไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสตาร์ทอัพครับที่
ความจริงถ่ายเสร็จสักพักแล้วนะครับผมสักพักแล้วอยู่ในช่วงของ
เสร็จไปแล้ว เสร็จ
post production อยู่
นะฮะปีนี้เราจะได้ดูกันไหมฮะสตาร์ทอัพที่ทำไปแล้ว
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับต้องอันนี้ต้องเช็คกับทาง
อือฮึ
True CJ
อืม ทางเขาไม่ได้ขอยังไม่ขอคิวอัพในการ PR มาแหละ
ขอแล้วหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
อ่าฮะ
<laughs> แต่ว่าก็มีไปลงเสียงมาแล้วครับ
อืมเป็นไง
ก็อยู่ในผมว่าอยู่ในขั้น post production ด้วยแหละครับ แล้วก็
อืม
อย่างหนึ่งแบบว่า ค่อนข้างงานเขาค่อนข้างละเอียดละเอียดมากจริงๆก็ดีใจแล้วก็
อืม
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ด้วยเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าได้เล่นกับทั้งเบลเองเบลอิสราเนาะพี่เกรซพลพี่ก้อยอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม อ่าฮะ
แล้วก็พี่เชาแล้วก็อีกมากมายคือทุกคนแบบเก่งมากเพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าเออทุกคนแบบ
อ่าฮะ อืม อืม
รวมถึงทีมงานทุกคน
อืม
ละเอียดมากในการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็น
เนี่ยเอออัพไม่
feel ใหม่จริงๆเป็น feel ใหม่จริงๆครับ
อัพมั่นใจขนาดไหนว่าผลงานชิ้นนี้จะต้องออกมาดีแน่อะไรเงี้ย
คือ ผมมั่นใจในทีมงานทุกคนนะเพราะว่ามั่นใจว่าทุกคนแบบเต็มที่แบบเต็มที่จริง
อืมอืม เออ
ๆเลยเพราะว่าบทมัน
เออ
ทำถ้าพูดถึงในฐานะนักแสดงเองตัวบทยากมากก็ยากมีความยากของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของการสร้างแล้วกันการ production
เออ อืม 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 Production
ก็มีความยากของเขาอยู่แต่ว่าทุกคนแบบ คือทุกครั้งที่ไปกองหรือทุกครั้งที่ไปเจอทุกคนคือทุกคนใส่เต็ม 100%แน่นอนครับผมก็ อยากให้รอติดตาม
จริงกดดันไหมอ่ะเพราะว่าจากความสำเร็จของต้นฉบับของเกาหลีที่แบบ success มากเออ
โอ้กดดันสุดๆ กดดันสุดๆก็ต้องทำการบ้านเยอะมากครับทำการบ้านเยอะมากจริงๆครับแล้วก็
เออ
มีอยู่ช่วงหนึ่ง IG ผมมีแต่
หนึ่ง
suggest post เป็นเรื่องสตาร์ทอัพเร
เออื่
องแบบ tech ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เตรียมรับความเปรียบเทียบไหมเพราะมันต้องมีอยู่แล้ว
อืม
เขาก็มีอยู่แล้วล่ะครับ
เออ
เตรียมรับยังไงบ้างตอนนี้
มีอยู่แล้วล่ะครับ ก็น้อมรับทุก feedback ครับผมก็ต่อไปเราจะได้ ใช้ทุก feedback ในการพัฒนาตัวเองต่อไป
อืม โอเคเราอาจจะได้ดูเร็วๆนี้นะปี
โอเคนะ
หวังว่าเช่นกันครับผม
นี้ได้ดูไหมคิดว่าปีนี้ได้ดูไหม
อะไรนะ
คิดว่าปีนี้ได้ดูไหม
ไม่แน่ใจเลยครับผมวันนี้ต้องเช็คกับทาง
เออ ค่ายจริงๆโอเคขอบคุณครับ
ครับผมใช่ ครับก็ฝาก fan meet ด้วยนะครับวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับผมฝากมาด้วยนะครับ
แฟนมิต
พี่ไปจองบัตรกดบัตรก่อน
เอากดบัตรวันไหนกดบัตรวันไหนเอา
กดบัตรวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับ
กดทางไหนก่อนบอกด้วย
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
เออ
ได้ทั้งไทยทิคเก็ตเมเจอร์และ thaiticketmajor.com
เออ
เอาพี่กดไปแล้ว
ฮะกดไปแล้ว
ยอมยอมยอม
บ้าน่ะเรายังไม่ได้กดเลย
โอเค
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
พี่ไอ้ถ่ายรูปนะครับ